เดี๋ยวจะรอดูว่าหมดเทปเนี้ย ช่องจะปลิว หรือ Subscriber จะลด อยากคุยเรื่อง Carbon Credit เอาแบบปลอดภัย หนูงง Carbon Footprint กับ Carbon Emission ซึ่งพี่วินก็บอกว่ามันคืออันเดียวกันแหละ
มันคือคำเดียวกัน
แล้วทำไมมันไม่เรียกคำเดียวกัน
ซึ่งกิจกรรมมนุษย์ทั้งหมดแล้วเนี่ยมันมีการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกอยู่แล้ว เริ่มเริ่มตั้งแต่การหายใจ นี้จะลดอย่างไร
อ่ะ อี พี ห้า อี พี ห้า นะคะ YOLO Talk อี พี ห้า ค่ะ กลับมาแล้ว ยินดีต้อนรับสู่มะงุมมะงาหลา <laughs> พอดแคสต์
ไม่ไม่น่าเชื่อเลยนะเราคุยกันได้มาตั้งห้าตอนแล้ว
พี่วันวันแรกมี Subscriber ในช่อง YouTube อยู่ประมาณ สี่สิบ คน ตอนนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
โอ้นึกนึกว่าตอนนี้เหลือยี่สิบ
ไล เดี๋ยวจะรอดูว่าหมดเทปเนี้ย ช่องจะปลิว หรือ Subscriber จะลด เพราะหัวข้อในวันนี้ค่ะ เป็นหัวข้อที่จุดธูปส่งไปให้พี่วิน ก่อนที่จะเป็นไข้หวัดใหญ่ว่าอยากคุยเรื่อง Carbon Credit เอาแบบปลอดภัย
ปลอดภัยกับชีวิตและครอบครัว
ปลอดภัยชีวิตและครอบครัว แล้วก็ใส่ใจในทุนเหมือนเดิม
ใส่ใจในทุนด้วย <laughs>
เอาเป็นว่าอันแรกก่อนเลย เพราะว่าทุกคนอ่ะพูดเรื่อง Carbon Credit เยอะ ทุกคนพูดเรื่องการฟอกเขียวเยอะ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วถอยกลับมาก่อนใน day one ที่ทุกคนไม่รู้จัก Carbon Credit เลยพี่วิน เกดอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่า ไอ้แนวคิด Carbon Credit อ่ะเอาแบบวิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์เลย วัตถุประสงค์ด้านดี bright side ของมันในการเกิด Carbon Credit ขึ้นมาค่ะ มันคือเกิดเพราะอะไร ประโยชน์ที่คนที่เขาคิดขึ้นมา คาดหวังว่ามันจะทำสิ่งดีๆให้โลกมันคืออะไรบ้าง ลุยค่ะ ท่าน consult
โอเค Carbon Credit ตอนนี้โลกมันกำลังร้อนขึ้น แล้วทุกคนก็รู้ว่ามันเกิดขึ้นจากก๊าซเรือนกระจก greenhouse gas เรารู้ว่าก๊าซเรือนกระจกเป็นผ้าห่มผ้าห่มโลกพอไปห่มปุ๊บโลกเนี่ยได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์
อืม อ่ะ
แล้วปกติมันก็จะชิ่งชิ่งอยู่ข้างในโลกแล้วก็จะออกไป
จ้ะ
ได้ตามปกติ ทีนี้แล้วมันชิ่งไปชิ่งมาสองสามทีแล้วปกติมันจะออก ปรากฏเจอผ้าห่มมันก็เลยเก็บเก็บกักไว้อยู่ในนั้น มันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะ climate change หรือภาวะโลกร้อนขึ้น
ซึ่งไอ้ตัวโลกร้อนเนี่ย มันก็จะมีแบบปัจจัยหลักๆที่เขาชอบแรงกันว่าอะไรบ้างที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน
จริงๆแล้วเราต้องย้อนไปภาวะโลกร้อนจริงๆแล้วเกิดจากก๊าซเรือนกระจกก๊าซเรือนกระจกเนี่ยมีหลายตัวตัวหลักๆก็คือตัวที่เรียกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งคาร์บอนไดออกไซด์เกิดจากอะไรเกิดจากอุตสาหกรรมการใช้น้ำมันการผลิตไฟฟ้า
อืม ค่ะ
การเดินทาง การใช้ก๊าซธรรมชาติ กลุ่มนี้ก็จะทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจก ซึ่งเป็นก๊าซไดออกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์ที่มันเป็นก๊าซเรือนกระจกที่เยอะที่สุด ถัดมาก๊าซเรือนกระจกอีกตัวหนึ่งคือมีเทน มีเทนก็ก็จะเกิดขึ้นจากทางภาคการเกษตรครับ ภาคปศุสัตว์ แล้วก็การทำนาของประเทศไทยที่เป็นการทำนาแบบเปียก
โอ้ความรู้ใหม่ ไม่คิดว่าแบบว่าการทำนาแบบเปียกจะเป็นหนึ่งในปัจจัยหลัก
ของประเทศไทยนาเนี่ยในภาคของมีเทนเนี่ยเป็นหนึ่งในต้นกำเนิดหลักๆของก๊าซมีเทน
เพราะเข้าใจว่าทั้งโลกคือแบบคำใช้คำว่าปศุสัตว์มาตลอด แต่แต่ไม่เคยเจาะของประเทศไทยว่าเออ
ปศุสัตว์ก็ก็เกิด
ก็เกิดอยู่แล้วอืม
นะครับการทำนาที่แบบเปียกที่มีน้ำขังเนี่ยครับก็ก็เกิดงั้นมีเทนก็เป็นตัวหลักมีเทนมีฤทธิ์หรือว่ามีพลังมากกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเท่าแล้วแต่ว่าแหล่งที่มาเป็นยังไงงั้นนี่คือก๊าซเรือนกระจกพอก๊าซเรือนกระจกมนุษย์เนี่ยปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากขึ้นมันก็จะทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนะครับทีนี้นักวิทยาศาสตร์ก็เริ่มเห็นแล้วว่าเราปล่อยกันเยอะแล้วโลกมันร้อนขึ้นจริงๆอุณหภูมิมันสูงขึ้นจริงๆพยายามจะควบคุมพยายามจะช่วย
ยี่สิบห้า ค่ะ ลดผลกระทบของมัน
ลดผลกระทบของของก๊าซเรือนกระจกนี้จะลดอย่างไรปกติเราจะทำอะไรก็ตามเนี่ยอันที่หนึ่งก็คือเราต้องวัดให้ได้ก่อนต้องหาทางดูว่ามันเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนมันเกิดขึ้นอย่างไรมันก็เลยเป็นที่มาของวิธีการคำนวณซึ่งปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่เราปล่อยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศเรียกว่า Carbon Footprint
ซึ่งนอกจาก Carbon Footprint หรือแปลว่าแบบอ่ะใดๆก็ตามที่เราทำขึ้นมามันจะเกิดรอยเท้าแหละ ตอนแรกเลยที่ทำเรื่อง Carbon Footprint หนูงง Carbon Footprint กับ Carbon Emission ซึ่งพี่วินก็บอกว่ามันคืออันเดียวกันแหละ
มันคือการคำเดียวกัน
แล้วทำไมมันไม่เรียกคำเดียวกัน
Footprint มันเท่กว่ามันนึกภาพออกไง
อ๋อมัน อ่าอ่ามันมันเห็นภาพว่ามัน footprint
ว่า เป็นรอย ที่ที่มนุษยชาติเนี่ย
สร้างรอยเท้าเอาไว้
สร้างไว้ในใช่แล้วก็เดินหน้าต่อไปซึ่งมันหันกลับมาลบอะไรใน
อ่า อ่าอ่า
รอยเดิมที่เราสร้างไว้ไม่ได้แล้วก็เป็น footprint ที่เกิดขึ้น Carbon footprint ก็จะเป็นปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่จากกิจกรรมจากมนุษย์จากบริษัทจากองค์กรหรือจากผลิตภัณฑ์เนี่ยที่ปล่อยขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศต้องเน้นว่าขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศนะถ้า
ค่ะ ทำไมอ่ะ
ยังไม่ได้ขึ้นก็ยังไม่นับเป็น footprint
อ๋อ
ถ้าสมมติปล่อยมาแล้วกักไว้เก็บไว้ยังไม่ปล่อยขึ้นไปเพราะมันยังไม่ได้มีผลต่อไอ้โลกก็ยังไม่นับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ปล่อยปุ๊บนับเลยนะครับอันนี้คือที่มาของคำว่า
โลกร้อน ค่ะ
carbon footprint ก๊าซเรือนกระจกมีเป็นจำนวนมาก carbon footprint เขาก็เลยคิดเป็นเป็นก็เป็นการคำนวณของเขานะเทียบมาย้อนกลับมาเป็นตัวคาร์บอนไดออกไซด์เขาก็เลยพูดคำเดียวจริงๆมันมีมีเทนมีไนตรัสออกไซด์มี
อืม
เอส เอฟ ซิก มี เอ็น เอฟ ทรี มีตัวอื่นๆมีน้ำยาแอร์อะไรพวกนี้แต่ละตัวมีพลังไม่เท่ากันก็เลยเอาเรียกว่าคำว่า
เยอะแยะมากมาย อ่าเรียกง่ายๆ
carbon carbon equivalent แต่ว่าเราก็ตัดคำว่า equivalent ออกไปอีกก็พูดง่ายๆว่า carbon footprint
Carbon footprint
พูดง่ายๆก็คือปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่เทียบเท่าที่ปล่อยออกไปนี่คือปริมาณก๊าซเรือนกระจกฝั่งหนึ่งละของกิจกรรมมนุษย์ซึ่งกิจกรรมมนุษย์ทั้งหมดแล้วเนี่ยมันมีการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกอยู่แล้วเริ่มเริ่มตั้งแต่การหายใจ
อืม
งั้นแล้วเราไม่ได้กักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์จากลมหายใจของเราไว้ มันก็ออกสู่ชั้นบรรยากาศ ดังนั้นอันนี้ก็เป็นการสร้าง carbon footprint ด้วยลมหายใจของเราปริมาณนิดเดียวไม่เยอะนะครับหน่วยของ
อืม
carbon footprint ก็เลยเป็นหน่วยของปริมาณคาร์บอน จะเป็นกรัมเป็นกิโลกรัมเป็นตัน
ตันว่ากันไป
คาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าจะเป็นกิกะตันเป็นอะไรก็ตาม
เมื่อ เมื่อกี้ที่หนู blank ไปนิดนึงอ่ะ หนูคิดอะไรในหัวรู้ปะ หนูคิดว่าอย่างนั้นมนุษย์คนหนึ่งเนี่ย ถ้าอยากลด carbon footprint ง่ายๆเนี่ย นั่งสมาธิแล้วแบบกักลมหายใจ นี่ก็ช่วยได้แล้วนะ แต่กำลังคิดว่าถ้าเกิดพูดไปเนี่ย เนี่ยสายตาพี่วินจะได้สายตาแบบเนี้ย ว่า <laughs> คิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยอ่ะโอเค
ดูเออไม่ก็โอเคแกอาจจะกักลมหายใจไว้เยอะกว่าคนอื่นเอ๊ะเอาไหม
เนี่ยไม่น่าไม่น่าเลย โอเค อ่ะ ต่อ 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 ต่อ
ทุกอย่างมีการปลดปล่อยหมดไม่ว่าจะเป็นการใช้ไฟฟ้าการเปิดแอร์การขับรถไม่ว่าจะเป็นรถ อี วี รถปัจจุบันรถน้ำมันการใช้พลังงาน
ปล่อยหมดแหละ
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะเป็นเทียบแล้วจะมีการปลดปล่อย
อืม
carbon footprint อาจจะไม่เป็นทางตรงก็เป็นทางอ้อมยังไงก็จะมีการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก
แม้กระทั่งโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์ตอนผลิตก็ปล่อยผลิตไปขุดแร่ออกมาตอนระเบิดแร่ตอนกระบวนการผลิตของโซลาร์เซลล์ก็มีการปล่อยมนุษย์เราก็พยายามจะควบคุมอุณหภูมิของโลกไม่ให้สูงเกิน หนึ่งจุดห้า องศาเทียบกับก่อนยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม
เรายังพูดกันเรื่อง หนึ่งจุดห้า อีกเหรอ
เรายังพูด หนึ่งจุดห้า เพราะว่านั่นคือ Paris Agreement ที่ทุกประเทศตกลงกันว่า หนึ่งจุดห้า เถอะนะเลื่อนมาจาก หนึ่งจุดสอง แล้วหลังจากนี้อาจจะมี หนึ่งจุดเจ็ด หรือเปล่าก็ไม่รู้
ที่เราบอกว่ายังคุยเรื่อง หนึ่งจุดห้า กันอยู่เหรอ มันคือมันเกิน หนึ่งจุดห้า มาตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอพี่
บางช่วงของปีครับโดยเฉลี่ยยังไม่เกินโดยเฉลี่ยทั้งโลกยังไม่เกินยกเว้นมันจะมีบางช่วงบางเดือนของปีที่เกินแต่โดยเฉลี่ยถ้าเป็นคิดเป็นหนึ่งปีเนี่ยยังไม่เกิน
อืม คือหนูอะไม่ได้จบเลข หนูจะจบเรียกว่าไงอะ ถ้าเกิดมันมีเศษเกินครึ่งเนี่ย เราปัดขึ้น ซึ่งเรารู้สึกว่า หนึ่งจุดห้า พอเทียบทั้งปี สิบสอง เดือนอะ เอาจริงๆมันคือ เจ็ดแปด เดือนแล้วอะ เป็นหนูอะหนูปัดขึ้นแล้วนะ แล้วเราบอกว่าเราเลิกคุยกัน หนึ่งจุดห้า ไหม ไป หนึ่งจุดเจ็ด กันหรือ สองจุดศูนย์ ก็ได้แล้วไหม ต่างประเทศเขาก็ทำวิจัย
เขาพยายาม เขาก็พยายามไม่ให้ถึง สองจุดศูนย์
เริ่มสองจุดศูนย์ กันมาแล้ว
ความเป็นจริงก็คืองานวิจัยหลายๆประเทศเนี่ยไปถึงขั้นว่าถ้าเลย หนึ่งจุดห้า หรือถึงสองเนี่ยมนุษย์จะอยู่ยังไงประเทศต้องปรับตัวอย่างไรการเกษตรจะเป็นอย่างไรโซนไหนจะปลูกได้โซนไหนจะปลูกไม่ได้สภาพอากาศจะเป็นยังไงภัยธรรมชาติจะเกิดขึ้นรูปแบบไหนจะป้องกันอย่างไรตอนนี้ต่างประเทศไปไปถึงตรงนั้นแล้ว
อืม ไประดับนั้นแล้วแต่ประเทศไทยยังตั้งเป้าหมายในการลดให้เป็น
ครับ ก็
หนึ่งจุดห้าทั้งที่
ทุกประเทศต้องตั้งหนึ่งจุดเพราะว่ามันเป็น Paris Agreement นี่คือเบื้องหน้าแต่เบื้องหลัง
<laughs> ชอบ ชอบ ชอบคำว่าเบื้องหน้า โอเค
เบื้องหน้าเราก็ต้องบอกว่า หนึ่งจุดห้า แล้วไม่บอกสองไม่ได้
จ้ะ
หนึ่งจุดห้า
โอเค
อ่าแต่เบื้องหลังเนี่ยคือคิดเหมือนหลายๆคนก็คิดไว้แล้วว่าไม่ได้หรอกก็ไปเตรียมว่าถ้าเกินแล้วทำยังไงเกิดถึงสองแล้วจะเป็นยังไงแต่เบื้องหน้าก็บอก หนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้า ไว้ก่อน
หนึ่งจุดห้า ไปก่อน
เพราะนั่นคือสิ่งที่เราต้องแถลงในเวทีโลกก็ว่างั้นเถอะ
ถูกใช่ Paris Agreement ก็บอกอย่างนี้ทุกคนไปประชุมคอปก็ต้องบอกว่าจุดห้า
อ่า หนึ่งจุดห้า แต่งานวิจัยเบื้องหลังก็คือทำกันเกิน
ซึ่ง
หนึ่งจุดห้า กันไปหมดแล้วแหละเอาจริงๆแล้ว
เอ่อถ้าไปดูเงินทุนวิจัยหลายๆเรื่องแต่ก่อนเนี่ยก็จะไปวิจัยว่าจะทำยังไงไม่ให้เกิน หนึ่งจุดห้า ตอนนี้เงินทุนก็จะค่อยๆไหลไปทางทำยังไงเมื่อเกิน
ทำยังไงให้
หนึ่งจุดห้า หรือทำยังไงเมื่อถึงสองแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเพื่อจะได้ปรับตัวให้ทันครับแล้วถ้ายังปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งมนุษย์เราก็ยังปล่อยยังไม่มีการ ลดลงนะถึงจุดหนึ่งก็เกิน หนึ่งจุดห้า แน่นอนงั้นปริมาณการปล่อยก็นับเป็นกิกะตันก็กิกะตันคาร์บอนไดออกไซด์นี่คือฝั่งปล่อย
โหกี่กะตัน
ใช่ฝั่งตรงกันข้ามก็เลยเรียกว่า Carbon Credit ซึ่งก็คือการดูดกลับ จริงๆ Carbon Credit เนี่ยเราแบ่งเป็น สอง แบบแล้วกัน ถ้าเปรียบเทียบแบบ extreme หน่อยก็คือ Footprint คือแต้มบาป เครดิตก็ต้องเป็นแต้มบุญ ทีนี้เราก็บอกว่าทำบุญก็มี สอง แบบ แบบที่ หนึ่ง คือลดการทำบาปก่อน ยังไม่ได้ทำอะไรให้มันดี อันนี้เรียกว่า reduction credit ก็คือเป็นการทำโครงการเพื่อลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์หรือก๊าซเรือนกระจก หรือลดการสร้าง carbon footprint
อันนี้เราไม่เรียก offset เราเรียก inset
ในมุมของ Carbon Credit เนี่ยก็ยังให้นะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเขาก็มองว่าตัดแบบไม่ให้เลยเนี่ยมันยาก
ดูเสียกำลังใจไปนิดนึง
อ่ามันดูเสียกำลังใจมากก็เลยให้ให้เครดิตก่อนนะครับซึ่งตรงนี้เราเรียกว่า
ค่ะ
reduction
อ่า
credit ลด footprint ก็ยังพอได้ลดมากพอแล้วลดแบบลดจริง
เมื่อไหร่ที่คุณลดล่ะเขาก็ให้
ๆ นะ ตั้งใจลดจริง ๆ ลดอย่างถาวรลดแบบระยะยาวๆด้วย ถือว่าได้ได้เครดิตมาอันนี้เรียกว่า
โอเค
reduction credit ถ้าจะ reduction ซึ่งถ้าเทียบเป็นแต้มบุญอันนี้ก็คือดูดกลับเลย
อ่า
อะไรที่มันมีอยู่ในแล้วมีก๊าซเรือนกระจกที่มีอยู่แล้วโดยเฉพาะคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยดูดกลับมาเก็บกักเก็บไว้ หรือเอาไปใช้หรือไปทำอะไรก็ตามที่มันถาวร
อืม
โดยไม่ไม่ปล่อยย้อนกลับไป ก็จะเป็นแต้มบุญจริง ๆ ซึ่งก็เป็นเครดิตที่ที่ดีที่สุดเขาเรียกว่า removal credit งั้น Carbon Credit จะมี สอง แบบที่มาสู้ footprint footprint คือฝั่งปล่อย credit reduction เนี่ยเป็นการลดการปล่อยนะครับได้มาส่วนหนึ่งแล้ว แล้วก็ removal ก็คือดูดกลับเลย
โอเค
นะครับซึ่ง removal เนี่ยปัจจุบันสิ่งที่ง่ายที่สุดทุกคนในโลกนี้สามารถทำได้ก็คือการปลูกต้นไม้แล้วก็ส่งเสริมให้ทำด้วยเราเรียนตั้งแต่เด็กต้นไม้
อืม มันช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซ
ใช่ดูดซับไดออกไซด์มาสังเคราะห์อาหารทำให้มันตัวสร้างออกซิเจนต้นไม้ทุกต้นทำอย่างนั้นงั้นอันนี้คือพื้นฐานที่สุดที่ทุกคนสามารถทำได้
ด์ปลดปล่อยออกซิเจ น ค่ะ ต้น ต้นไม้ที่อยู่รอดนานพอ
ต้นไม้ทุกต้นทำอย่างนั้น
ไหม
ตั้งแต่ปลูกผักเล็ก ๆ มันก็ดูดกลับแล้วเพียงแต่มันดูดได้นิดเดียว
โอเค
ปัจจุบันมนุษย์ก็พยายามจะบอกว่าเอาเทคโนโลยีมาใช้ ซึ่งเทคโนโลยีนี้จะพยายามไปสร้างตัวตัว removal credit เนี่ยเทคโนโลยีนี้เรียกว่า CCS หรือ CCUS ย่อมาจาก
ซี ยู เอส
CCS ก่อนนะ Carbon Capture แล้วก็
อ่า
S คือ storage เก็บไว้
storage
เก็บไว้ U คือ utilization
โอเค
เก็บไว้เสร็จแล้วค่อยหาทางเอาไปทำอะไรที่มันเอาไปใช้ต่อที่มันถาวร
แสดงว่ามันมี CCS อันหนึ่ง
มี CCS
Carbon Capture Storage กับอีกอันหนึ่งคือ Carbon Capture Storage แล้วก็ Utilization ก็คือ
Capture storage และ utilization
ซี ซี เอส ยู
อ่าในในภาษาในภาษาเออเขาเขาเขาใช้
ใช่ไหม แต่มันเป็นยู เอส
CCUS
อ๋อ
แล้วก็ CCS
งงดี โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นให้ค่ะ เดี๋ยวขึ้นให้ ใช่ตัวที่มันหนูเห็นเป็นในเมืองจีนที่แบบขึ้นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ก็
เสาเสา Lord of the Ring
คล้ายๆคล้ายๆอย่างนั้นแต่ว่าก็แต่ละที่ในโลกนี้เนี่ยมีตัว unit มันอยู่ในช่วงของงานวิจัยอ่าซะเป็นส่วนใหญ่
อืม
mass commercial ออกมาไม่เยอะมีไม่กี่ที่ในในโลกนี้ เพราะมันยังมีข้อจำกัดด้านเทคโนโลยีและข้อจำกัดด้านพลังงานค่อนข้างเยอะ
ใครอยากรู้อะค่ะอาจจะเอาตัว keyword อะไปไป search ดูแล้วกันเนาะตัว Carbon Capture Storage แล้วก็ Carbon Capture Storage Utilization เพราะว่าเกดเห็นคลิปของแบบ The Standard The Matters อะไรพวกเนี้ยทำไว้เต็มเลยว่าแบบมันคุ้มค่าไหม มัน capture แล้วมันโอเคหรือเปล่าอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยว อันนั้นอะเก็บว่าลึก เดี๋ยวเรามีเวลาเดี๋ยวเรามากันอีกทีนึง
ค่อนค่อนข้างลึก ในในไทยก็จะเกิดตัว
อืม
CCS แล้วกันที่แรกในในอ่าวไทย โดยปตทสผครับกำลัง
ทำไมเสียงเบาล่ะพูดถึงนายทุนเลยพูดดังๆ
วิจัยและทด
พูดดังๆไปเลย
โดย โดยวิจัยแล้วก็กำลังพยายามทำให้มันเกิดขึ้นอยู่ คือไป capture มา แล้วก็ไปหาหลุมที่มันว่างๆ ก็ไปอัดลงไป
โอเค
ในที่ใดที่หนึ่ง แล้วก็เก็บไว้หวังว่าแผ่นแผ่นดินไม่ไหว
เก็บไว้
แล้วเก็บอยู่ตรงนั้น
หวังว่าแผ่นดินโอเค
หวังว่าแผ่นดินไม่ไหว แล้วก็เก็บอยู่อาจจะอีกกี่กี่สิบปีแล้วเผื่อมีเทคโนโลยีในการทำตัว U คือ utilization ดูแล้วถ้าเกิดเมื่อไหร่เอาคาร์บอนไดออกไซด์ไปใช้ได้ ที่มันคุ้มค่าแล้วก็ในพลังงานที่เหมาะสมเนี่ยก็
จะได้ไปใช้กัน
อาจจะเกิดตัวนั้นขึ้นใช่เทคโนโลยีก็พยายามพัฒนาอยู่ ถ้าเกิดขึ้นก็จะเป็น removal credit ต้นไม้กับ CCUS หรือ CCS เนี่ยจะเป็น removal credit อันนี้ฝั่ง removal ฝั่ง reduction ฝั่ง reduction ก็จะเกิดส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก solar cell renewable energy biomass เป็นรถ อี วี รถรถยนต์ที่เป็นแบตเตอรี่นะครับนะครับ คือจะเล็กจะน้อยไม่เป็นไร แต่ว่าเป็นการลดการใช้ไฟฟ้าเป็นการประหยัดพลังงานเทียบกับของเดิมนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นตัวเรียกว่า
ค่ะ
reduction credit ครับเกิดขึ้น การจัดการขยะก็มีเหมือนกัน หรือการ waste to energy ก็นับเป็นนับเป็นตัว reduction ได้ เหมือนกัน
Waste to Energy ก็คือ
เอาขยะที่ไม่ใช้แล้ว
อ๋อ เรา เรียกว่าเอาไปเป็นพลังงานทดแทน
ไปเป็นผลิต ผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้า เป็นพลังงานทดแทน
อ่า
เป็นแนวทางเหมือนกัน แต่ waste to energy นี่มันมันจะเป็น
ขอแค่ ขอ
question mark นะ
ถูก กำ กำลังจะขอ clarify พี่วินเลยว่าเวลาพูดว่า waste to energy หรือว่านำขยะไปเป็นพลังงานนะคะมันจะมีสองอันคือเอาขยะไปเผาเป็นพลังงานทดแทนแบบ
อืม
อาร์ ดี เอฟ กับเอาไปเผา เอ้ย มาแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้า เวลาเราพูดถึง Carbon Credit หรือ Carbon Reduction นะคะ Waste to Energy คือตัวไหน
อ่า
หรือที่บอกว่ามีคำถามอะคืออะไร
จริงๆมันเป็นตัว question mark อยู่ว่าจุดประสงค์คืออะไรอันที่หนึ่งถ้าเราผลิตไฟฟ้าอยู่แล้ว โดยที่ปัจจุบันใช้ถ่านหิน ไฟฟ้าต้องใช้อยู่แล้ว ถ้าเราจะยุบโรงไฟฟ้าถ่านหิน แล้วเปลี่ยนเอา waste to energy ไปแทนเนี่ยไอเราก็ลดการใช้ไม่ต้องไปขุดมาจากโลกนี้ ก็เอาขยะที่มันใช้แล้วใช้งานไปแล้วมามา
เป็น
มามาเป็นพลังงานทดแทนทดแทนไงอ่ะอันเนี้ยก็เทียบแล้วมันก็ลดลง
เชื้อเพลิงเออ
แต่ถ้าเรามองว่าสร้างโรงไฟฟ้าใหม่ โดยที่ไม่รู้ไฟฟ้านี้ใช้ได้ใช้หรือเปล่า waste เดิม สมมุติเป็นพลาสติกเป็นอะไรก็ตามที่เผาได้ มันก็มาจากผลิตมาจากฟอสซิลเนี่ยนะถ้ามันอยู่อย่างนั้นมันก็ยังไม่ปล่อยอะไร แต่เราเอาดันเอาไว้เผา
มันก็เลยปล่อย
มันก็มันก็เลยปล่อยเป็นการเร่งให้มันเกิดเป็นก๊าซเรือนกระจกเร็วขึ้น โดยที่ไฟฟ้าไม่ได้ใช้ประโยชน์ ถ้าเคสเนี้ยก็ไม่ก็เป็น question ก็มันถูกก็ก็คุยกันว่าเออแล้วมันจำเป็นเหรอ แต่
ลูปมันไม่ได้ว่าอย่างนั้นเถอะอืม
ใช่แต่ถ้ามันเป็นการทดแทนของเดิม คือโอเค ยังไงไฟฟ้าผลิตมนุษย์ก็ต้องเดินเดินหน้านะเออยังไงต้องผลิตไฟฟ้า แล้วถ้าเกิดเราใช้วิธีนี้แล้วไปลดการใช้ถ่านหินก็ดูและฟังแล้วก็โอเคงั้นมันต้องเป็นการเอามาแล้วไปลดอะไรสักอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะลด
ค่ะ
fossil fuel ลดการใช้ถ่านหิน ลดการใช้ก๊าซน้ำมันหรือลดการใช้อะไรบางอย่างที่ไปขุดมา ขุดมาของใหม่มา
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาจริงๆแล้วก็คือว่าถ้าเมื่อไหร่เรามอง loop เนี้ยในเชิงที่มันเกิดการตั้งคำถามกันอยู่อะค่ะ มันเหมือนกับว่ายอมรับได้นะ ถ้าเกิดว่าตัวเนี้ยเอาไปแทนตัวการใช้พลังงานถ่านหิน พวกของโรงปูน พวกอะไรที่แบบมันใช้อยู่แบบเนี้ยถือว่ายอมรับได้เพราะว่ามันเป็น loop ของพลังงานทดแทน
ใช่
ถ่านหิน แต่ถ้าเมื่อไหร่อยู่ๆคุณก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนขึ้นมา แล้วคุณก็เอาตัวพลาสติกจริงแล้ว มันสามารถอาจจะไปรีไซเคิลได้นู่นนี่ได้ เอาไปยัดใส่เป็นพลังงาน อันนี้ไม่ได้ทดแทนแล้ว มันคือพลังงานหลัก มันก็เลยเกิด question ว่าไอ้ loop เนี้ย make sense หรอ ถูกไหมคะ
รูปนี้จะ make sense หรือไม่ make sense ถ้าสร้างโรงไฟฟ้าโรงนี้แล้ว ไปลดการใช้ลดการผลิตลดถ่านหิน
ลด ได้จริงแล้วมีการ
ได้จริงอ่าแล้วมันมัน offset กันใช่
วัดข้อมูลกันโอเค
ถ้าอย่างเงี้ยใช่เอา make sense แต่ถ้าสร้างขึ้นมาแล้วถ่านหินก็ไม่ลดไอ้นี่ก็ผลิต
โอ
อันนี้ก็ไม่ใช่ละงั้นให้มองไปไกลกว่านั้นมองให้ในภาพใหญ่ถึงจะรู้ว่าจริง ๆ แล้วเอาไปเผาเหมือนกันสร้างโรงไฟฟ้าเหมือนกัน waste to energy เหมือนกัน แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันได้หรือเปล่า
คือตราบใดที่มันมีอะไรที่มันวัดผลได้ว่ามันไปเรื่องของการลดพลังงานฟอสซิลแล้วเอามาใช้ตรงนี้แทนไอเนี้ย make sense
ใช่ ใช่งั้นตรงนี้เขาเลยให้ถ้าคำนวณออกมาได้พิสูจน์ออกมาได้ทุกอย่างออกมาอยู่ในรูปแบบที่ที่ชัดเจน
อืม
มีเอกสารบันทึกมีวิธีการคิดถูกต้อง ก็เลยเกิดเป็นตัว reduction credit ให้ให้ขึ้นมาได้งั้น carbon credit ก็เลยเกิดขึ้นมาจากโครงการลักษณะพวกนี้แบ่งเป็น สอง ส่วน ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งคือ removal เป็นการคำนวณตัวเลขออกมา เพราะฝั่งหนึ่งปล่อยคือ footprint มีตัวเลขแล้ว
อืม
ฝั่งดูดกลับมันก็ต้องมีหรือฝั่งลดก็ต้องมีตัวเลขเหมือนกันเพื่อให้มนุษย์รู้ว่าเรากำลังทำอะไร เป้าหมายคืออะไร แล้วเราจะต้องทำอะไรให้มันดีขึ้น เพื่อไปลดในการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก แล้วพอคำนวณมาปุ๊บเราก็คิดต่อว่า แล้วถ้ามันไม่มีแรงจูงใจหรือ incentive ในการทำพวกนี้ มันก็ไม่มีค่าก็ไม่มีใครทำก็เลยเป็นที่มาของการตั้งราคาของ Carbon Credit ว่า Carbon Credit หนึ่งตันราคาประมาณเท่าไหร่นะครับมีมีการซื้อขายกันของ
อืม
Carbon Credit ก็เลยเป็นเกิดที่มาที่ไป คือเริ่มต้นจาก Footprint Credit คำนวณเฉยๆคำนวณเป็นตัวเลขไม่ได้มีอะไรขึ้น แต่มนุษย์ก็ไปสร้างกลไกขึ้นมา ให้สิ่งเหล่านี้มันมันมา offset มันมาหักลบกลบหนี้กันได้เราก็ไปสร้างกฎหมายไปสร้างข้อตกลงมาว่าให้ช่วยกันลดหน่อยนะ
อืม
ช่วยกันลดหน่อยอ่าแล้วถ้าจะลดสมมติไปซื้อเครดิตได้ ก็เป็นการเอาเงินให้เป็นแรงจูงใจทำให้เกิดโครงการเหล่านี้มากขึ้น ในการโครงการที่ทำดีๆเนี่ยลดการปลดปล่อยเนี่ยมากขึ้น
อืม
ก็อยากให้มีเงินสนับสนุนไปตรงนั้นนะครับจากคนที่ปล่อยเยอะๆมันก็เลยเป็นกลไกที่จุดประสงค์เบื้องเบื้องหลังเลยนะว่าแล้วมันก็เลยเกิดเป็นกลไกของการซื้อขาย
อืม
Carbon Credit แล้วก็การเกิดเป็นข้อตกลงต่างๆ ว่าเราจะต้องทำ carbon offset ทำ carbon neutral หรือเป็นการลดการปลดปล่อย emission ในเป้าหมาย science based target อะไรพวกนี้ย้อนกลับไปที่พื้นฐานเลย Carbon Footprint ปล่อยเท่าไหร่ Carbon Credit คือโครงการทำอะไรบ้างแล้วพิสูจน์ให้ได้ชัดเจนช่วงอ่าแล้วก็ระยะยาวก็เป็นการช่วยสนับสนุนโครงการเหล่านั้น ให้มันเกิดขึ้นจริง เพราะมันทุกโครงการเกิดขึ้นต้องมีเงินเข้าไป
อืม มันจะได้ช่วยกัน
ใช่งั้น Carbon Credit ของ
อืม
removal ก็จะก็จะมีราคาหนึ่ง Carbon Credit ของ reduction ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่ง ของฝั่ง removal ซึ่งคือของฝั่งป่าไม้เนี่ย อันเนี้ยชัดเจนถาวรราคาก็จะสูงกว่า ของฝั่งที่ช่วยลดเฉยๆ ลดการปลดปล่อย ราคาก็จะมีอีกกลุ่มราคาหนึ่งก็จะน้อยกว่าฝั่งป่าไม้เพราะจริงๆ สุดท้ายเขาก็อยากให้คนเราปลูกป่าเยอะๆ ปลูกป่าถาวรที่มันสามารถดูดกลับได้จริงๆ แล้วกักเก็บได้จริง
อันนี้คือโซนของทุ่งลาเวนเดอร์อ่ะเราพอเข้าใจแล้วว่าที่มาที่ไปมันเป็นแบบไหนยังไง
ๆทุ่งลาเวนเดอร์
ทีนี้เรากำลังจะพาทุกคนถึงสุด
ออกไปสู่
สุดทุ่งแล้วนะ เราจะไปสุดทุ่งแล้วนะคะ ก้าวไปอีกนิดนึง ให้พี่วินอธิบายภาพให้ดูว่าสุดทุ่งและพื้นดินธรรมดาหรือดินเทา <laughs> หรือหรือโคลนดูด มันก็เลยตามมาด้วยสิ่งที่เรียกว่าตลาดซื้อขาย Carbon Credit ซึ่งบางคนก็จะบอกว่านี่คือการฟอกเขียว นี่คือการแบบไปซื้อมา คือคุณไม่ได้ช่วยลดอะไรอะแต่ว่าคุณมีเงินก้อนหนึ่งสำรองไว้ แล้วก็เอาไปซื้อ Carbon Credit มา แต่ว่าจริงๆ คุณไม่ได้เรียกว่าสนับสนุนให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆ ไปสนับสนุนโครงการจริงๆ หรือ
ก็เป็น Carbon Credit สีไม่เขียวเท่าไหร่
อ่าอยู่โดนเหมือนกัน
อ่ะก็สรุปก็คือ Carbon Credit จริงๆแล้วเนี่ยแต่ก็ก็มีเจ้าของชัดเจนนะเครดิตทุกทุกเครดิตมันเหมือนกันนะครับก็มีเจ้าของดูแลชัดเจน
มีคนเคยพูดเรื่องนี้ไว้ด้วยนะ ว่าแบบอย่างน้อยอ่ะพอเขายิ่งมี Carbon Credit อยู่ในมือกันเยอะ มันช่วยส่งผลทางอ้อมให้ผ่านกฎหมายได้เร็วขึ้นเพราะเจ้าตัวก็อยากปล่อย
ก็ ถูก
ซึ่งหนูก็รู้สึกว่าเราควรดีใจกับสิ่งนี้ ใช่ไหมวะ เราควรดีใจกับข้อมูลนี้ หรือเราควรดีใจกับ action นี้
เราต้อง
เหรออะไรเงี้ย
เราต้องแยกสองหัวหนึ่งคือเราต้องรู้สภาพความจริงหนึ่งคือเราต้องไม่ไม่ไปดีใจกับกับเรื่องที่ไม่ถูกต้องอ่าเราก็ต้องต่อต้านอยู่แต่เราก็ต้องรู้ว่าในสภาพของความเป็นจริงมันก็ต้องมันไม่มีอะไรที่ขาวกับดำเสมอมันก็ต้องมีบางอย่างที่จำเป็นเพื่อให้ผลักดันมันเกิดขึ้นก็เราดีใจที่เกิดขึ้นอ่าเกิดได้แต่ว่าเราก็ไม่ไปส่งเสริมพวกไม่เขียวเท่าไหร่
อืม อืม ถูกเพราะโลกมันกลมแต่สังคมมันเหลี่ยม
อย่างเหรียญไม่ได้มีด้านเดียว
ถูก
เหรียญมีเป็นเป็น
มันมีด้านขอบด้วย
มีเป็นร้อยด้าน
ถูกแต่ก็โอเคน่ะยังเห็นว่าอย่างน้อยอะค่ะ Carbon Credit มันเกิดขึ้นด้วยเหตุผลที่มันเป็นเจตนาดีแล้วกันเนาะว่าเราเรียกว่ามันเป็นเจตนาดีแหละที่ที่อยากให้ช่วยลดการปล่อยผลเรียกว่าลดกับผลกระทบของการปล่อยคาร์บอนในโลกนี้แล้วกันแต่ว่าแนวทางในอนาคตข้างหน้าเป็นแบบไหนยังไงเนี่ยประชาชนอาจต้องช่วยกันดูแลแล้วก็เสริมความรู้ตัวเองเยอะๆเลือกให้ดีดูให้เป็นว่าเครดิตแบบไหนที่มันเขียว
เป็นไหมที่
เครดิตแบบไหนที่มันออกจะเฉดงงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกดว่าอันเนี้ยมันคือการเสริมองค์ความรู้ให้ให้ภาคประชาชนที่เป็นคอนซูมเพราะสุดท้ายนายทุนเขาอยู่ได้ก็คือผู้บริโภคอย่างพวก
ไม่เขียวเท่าไหร่ อ่าอืม ในในมุม Carbon Credit ก็อย่าไปว่านายทุนมากเขาจะเป็นคนทำที่ถูก
เขาเป็นคนทำใช่
เขาเป็นคนทำให้เกิดเครดิต
เราควรจะรณรงค์ให้เขาทำเยอะๆกว่านี้ด้วยซ้ำไป
อืม ใช่เราเป็นผู้บริโภคเพราะเราอ่ะบริโภค
ใช่
<laughs> สิ่งที่เราทำได้คือหนึ่งปลูกต้นไม้สองบริโภคให้เหมาะสม
อืม อืมลดการใช้พลังงานแหละอืม
อ่า ใช่แต่เราไป ลุยถึงเครดิตขนาดนั้นไม่ได้ คนที่จะทำได้คือกลุ่มบริษัท
ถูก เพราะบางทีเวลาคุยกันเนี่ยค่ะ ก็จะมีคนพูดเสมอว่าแบบ Carbon Credit มันไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อให้ตาสีตาสาเข้าถึงอยู่แล้ว เราก็แบบก็ถูก
ถูกระดับบริษัทใหญ่ระดับโลกระดับประเทศ
ถูก เพราะว่ามันคือการสร้างกลไก เรียกว่ากลไกทางเศรษฐกิจได้ไหม กลไกตลาดละกัน กลไกตลาดขึ้นมาเพื่อเอามาจัดการปัญหาระดับโลกอะ ซึ่งถ้าเกิดมาคาดหวังให้แบบประชาชนคนทั่วไปมาปลูกป่าเพื่อให้มันเกิด Carbon Credit เอาไปออฟเซตอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันคือนายทุน A นายทุน B แหละที่ต้องช่วยกัน แล้วประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยแหละค่ะมีหน้าที่เอ่อสนับสนุนมอนิเตอร์เอาองค์ความรู้เข้าหัว
สนับสนุนมอนิเตอร์แล้วก็ อย่าไปส่งเสริมอะไรที่ที่ไม่ถูก เพราะ Carbon Credit ข้อดีก็คือมันมีเจ้าของมีเจ้าภาพ ทุกเครดิตทุกตันคาร์บอนในบัญชีของบก.มีเจ้าภาพ เราก็ไปเลือกที่ถูกต้อง เราไปเลือกที่เชื่อถือได้ เราไปเลือกที่ที่เราอยากส่งเสริม
อืม
และอะไรที่เครดิตที่เราไม่อยากส่งเสริมก็อย่าไปยุ่งกับเขา
ถูก ถูกค่ะ แล้วมันจะ จะช่วยผลักดันไปได้เอง